ในวันนี้นะฮะ ได้ฟังน้องตอบคำถามแล้วรู้สึกปลื้มปริ่มใจไปตามเลยนะครับแล้วก็น้องยังบอกว่า ยัง อยากจะให้หลายคนเนี่ยนะครับได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทาง น้องๆที่ยังอยากเรียนนะครับเทควันโดนะครับคุณผู้ชม โค้ชเชนะครับ นี่โค้ชเชเดินทางมาแล้วหลังจากที่ไปเปลี่ยนชุดนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันไปต่อนะครับ ถือว่าส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะครับของคนไทยทั้งประเทศนะครับโอ้โหก็มาปิดท้ายกันด้วย วงดนตรีนะครับคุณผู้ชมกองเชียร์ของเราเหมือนเดิมนะครับ
เจอกันอีกแล้ว
อ๋อพี่พี่แกได้ลายเซ็นเนี่ย
เนี่ย
นี่ดีใจไหมฮะได้ได้ของใครบ้าง
วิว นิววิว อ่า อ่าอะไรเนี่ย อันนี้ของเอานี้ก่อนของน้องเมย์
ครับ
ของน้องเมย์นี่โค้ชเป้
ครับ
ของวีรพลครับวีรพล
ครับผม
อันนี้ของโค้ชเชครับ
ครับ
โค้ชเชอันนี้ของอา ญี่ปุ่นอ่ะชื่ออะไรนะครับ อันนี้ของน้องวิวครับเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยของเทนนิสครับเทนนิส
ว้า
เทนนิสครับเทนนิส โอ้
ดีใจไหมพี่
ดีใจมากครับดีใจมาก
มีสามลาได้ครบเลยไหม
ใช่เกือบได้ครบแล้วครับอันนี้น้อง น้องไปสน
บี ขอไปสน
ไปสนครับไปสนไปสน อันนี้ของบาสบาส บาสครับบาส
ถือว่าวันนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับผม
อืมวันนี้รู้สึกยังไงได้มาต้อนรับนักกีฬาไทยกลับมา
วันนี้เหรอครับก็ก็คือเรามาต้อนรับก็คือแบบอ่ามีความสุขมากนะครับคือทำให้คนไทยอ่ะมีความสุขทุกคนอ่ะเห็นไหมครับมีแต่เสียงมีความสุขเฮฮะแบบ อะไรมีแต่มีแต่รอยยิ้มครับตอนนี้ครับมีรอยยิ้มทุกคนครับตอนนี้ อยากอยากผมอยากให้น้องอ่ะ ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ใจว่าร่างกายน้องจะไหวหรือเปล่าปีหน้าหรือปีต่อไปเราอ่าเหรียญทุกอย่างน้องได้มาหมดแล้วสิบเก้ากิโลอ่ะ มันครบทุกอย่างแล้วตอนนี้มัน perfect มาก perfect มากตอนนี้ครับผม
พี่อยากพูดถึงคนที่เขาไม่ได้เรียนยังไงบ้างครับ
โอ้ต้องให้กำลังใจครับต้องสู้ๆครับต้องฝึกฝนมีวินัยสำคัญที่สุดครับระเบียบวินัยสำคัญที่สุดมันต้องเสียเสียสละทุกอย่างผมผมเข้าใจนักกีฬาครับ ไม่ได้เที่ยวไม่ไปไหนไปรุ่นชีวิตในรุ่นหายไปเลยครับเลิกเลิกเลิกคุยเลิกคุยไปได้เลยครับยกเว้นอายุประมาณสักสามสิบจึงได้ไปไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยช่วงนี้วินัยต้องมาอันดับหนึ่งครับเข้มงวดมากครับ
ยังตามเชียร์ไหมฮะอีกสี่ปีข้างหน้า
แน่นอนครับต้องเจอผมตลอดครับผม เจอกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
โอ้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือแฟนตัวยงนะครับของนักกีฬาไทยนะฮะรอบที่แล้วก็เจอกันในวันนี้พี่ๆเนี่ยนะครับเขาก็เดินทางมาแล้วก็โชว์ลายเซ็นให้กับเราได้ดูกันนะครับวันนี้มีลายเซ็นของนักกีฬาหลายท่านนะครับรวมถึงโค้ชคนสำคัญหลายคนนะครับแล้วก็ยังบอกว่าแม้ใครไม่ได้เหรียญมาในครั้งนี้ก็จะตามเชียร์ต่อในอีกสี่ปีข้างหน้าขอบคุณมากครับพี่ครับ